สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ กับผมนะครับ ผมเฟรนนะฮะ เป็น Certified Trainer ของ Lazada นะครับ นั่นก็คือผู้ฝึกสอนที่ทาง Lazada เนี่ยรับรองนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ก็สัญญาว่าจะเอาคลิปดีๆนะครับ เป็นเรื่องที่เพื่อนๆอยากรู้เนี่ยเข้ามาสอนเข้ามาแนะนำกันนะครับ อย่างสม่ำเสมอเลยนะครับ วันนี้นะครับก็มีคำถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ในเรื่องของการภาพพื้นหลังนะครับ การแก้ไขภาพพื้นหลังสีขาวที่ขาดหายไปคืออะไร นะครับ คืออะไรต้องไปแก้ตรงไหนนะครับ แล้วใช้งานยังไงนะครับ ผมจะพาไปแนะนำกันนะครับอ่ะนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ ภาพพื้นหลังสีขาวที่ขาดหายไปนะครับ เมื่อวานเมื่อวานแม้สองวันที่แล้วนะครับ หลายหลายร้านค้าคือตกใจมากเฮ้ยภาพพื้นหลังสีขาวที่ขาดหายไปคืออะไร Lazada ให้เปลี่ยนแล้วเหรอ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำไมนู่นนี่นั่นจังเลยนะครับ อันเนี้ยอันนี้คือขอขออนุญาตไม่พูดถึง <laughs> ว่าการสื่อสารกันแล้วกันเนาะ แต่ว่าผมอธิบายได้แบบนี้ครับพอดีว่าทางเจ้าหน้าที่ Lazada ที่เป็นคนไทยเนี่ยจะไม่ได้ทราบเรื่องการอัปเดตก่อนนะครับ จะเป็นน่าจะเป็นฟีเจอร์ที่ทาง ทีมงาน ไอ ที เขาทีมงาน ไอ ที โดยระบบเขาอัปเดตมานะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มันมีมาระยะหนึ่งแล้ว มีมาตั้งแต่ประมาณช่วง สาม เดือนที่แล้วมั้ง คือผมอะเห็นมาเห็นมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าผมเห็นว่ามันยังไม่ได้สำคัญก็เลยไม่ได้มีการเอามาแชร์หรือว่ามาแนะนำนะครับ แต่เมื่อวานสองวันที่แล้วนะมันมีฟีเจอร์ pop up ขึ้นมานะครับ นะครับ เอ่อเราจะนะครับ ต้องแก้ไขภาพพื้นหลังสีขาวที่ขาดหายไปคืออะไรนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ทุกคนจะได้คำเตือนตรงนี้เนาะที่หลังบ้าน Seller Center เรา ภาพพื้นหลังสีขาวที่ขาดหายไปนะครับ ผมบอกนิดนึงคือตัวนี้มันอยู่ที่เวลาเราเข้าไปลงสินค้า ลองเปิดตามก็ได้นะครับ เข้าไปลงสินค้าจะอยู่ที่คำว่า Showcase Image แล้วให้เราใส่นี่คือตรงนี้ ตรงนี้ครับไม่ใช่ภาพหลัก ไม่ใช่ภาพหลักสินค้าเลยนะครับ ไม่ใช่ภาพหลักสินค้า เราแค่ไปใส่ตรงนี้นะครับ พอใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะรูปมันจะขึ้นแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าใครที่ไม่ได้ใส่ นะครับ ไม่ได้ใส่ภาพตรงนี้นะครับ ระบบแล้วสินค้าของเราอ่ะเป็นสินค้าที่ มีเริ่มมี traffic Lazada จะมองว่าสินค้ามันเริ่มมี traffic สินค้าคนกำลังค้นหาแล้วคนเข้ามาดูเรื่อยๆ เขามองว่าพวกนี้อยากให้ใส่ Showcase Image คือภาพพื้นหลังขาวนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูของจริงก็แล้วกัน ซึ่งผมเปิดไว้ให้นะครับ จะมีคำว่าภาพพื้นหลังขาวที่ขาดหายไปนะครับ ภาพพื้นหลังขาวที่กลับหายไปนะครับ ครับผม อ่าอันนี้พอดีของผมหมดไปแล้วนะครับ ของของเดิมตรงนี้พอเรากดเข้าไปเนี่ยนะครับ หมายความว่าสินค้านะครับของเรารูปตรงนี้นะครับเขาใช้รูปภาพหลักและแปลเปลี่ยนเป็นสีขาวแทนนะครับพอเรากดเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากลับเข้าไปดูที่รายการสินค้าเรานะครับที่เรากลับไปดูที่สินค้าเรา นะครับอ่ะพอเข้ามานะครับจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ Show more นะครับ Show more นะครับ Showcase Image นะครับ Showcase Image นะครับคือนี่ครับภาพพื้นหลังขาวที่หายไปจะมาโชว์ตรงนี้ซึ่งจะไม่แสดงผล นะครับในรูปแบบของ Lazada เลยเราจะสามารถอัปโหลดรูปตัวเองก็ได้นะครับจะเป็นเรื่องการไปโชว์บน Google Shopping ไปยังแพลตฟอร์มต่างๆนะครับไปยัง ad โฆษณาที่ Lazada จะไปนำส่งให้นะครับจะไม่ได้จะไม่ได้โชว์บน Lazada เพราะฉะนั้นจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ถ้าเกิดใครยังไม่ใส่นะครับก็ก็ค่อยมาใส่ทีหลังก็ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะผมขออนุญาตให้ดูตรงนี้อีกทีนะครับเขาจะขึ้นว่าภาพพื้นหลังสีขาวที่หายไปนะครับแล้วก็ นะครับพอเราถ้าเข้าไปดูที่รายการนั้นๆน่ะในรายการสินค้าที่เราแก้ไขอ่ะจะอยู่ที่คำว่า Showcase Image นะครับตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราจะแก้จากหน้าที่เขาแจ้งเตือนเลยก็ได้ก็จะใช้ภาพหลักในการแก้นะครับผม ถ้ากดลบแล้วกรอบที่หายไปจะเป็นอะไรไหมไม่เป็นครับเราก็เพิ่มใหม่ได้ไม่เป็นไรคือมันจะเป็นสินค้าตัวที่ มี traffic นะครับผมจะบอกนิดนึงคือมันจะจะเป็นสินค้าที่ที่ค่อนข้างมี traffic อะครับแล้วแล้วทาง Lazada เนี่ยเขามองว่าเขาสินค้าเราอาจจะมีโอกาสถูกไป โชว์อยู่บน Google Google บนเว็บไซต์บน YouTube อะไรพวกนี้ครับน่าจะเป็นตัวนี้มากกว่าเนาะแต่เดี๋ยวถ้าเกิดมีข้อมูลสรุปอะไรนะครับครับเนี่ยครับอ่ะทวนอีกทีนะพอเข้ามาที่ร้านค้านะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ Showcase Image ไม่ใช่รูปภาพหลักนะครับสรุปไม่ใช่รูปภาพหลักและไม่ใช่รูปภาพที่ นะครับ จะไปนำส่งให้ลูกค้าใน Lazada ไม่ใช่นะครับยังไม่มีผลคำว่ามีผล traffic คือมีผลกับการนำส่งนอก Lazada ไม่ว่าจะเป็น Google YouTube นะครับ Google Shopping Google Ad อะไรพวกนี้ที่ลูกค้าเข้ามาดูบ่อยๆแล้วเขาจะเห็นซ้ำอ่ะจะเห็นเป็นพวกนี้แทนนะครับลองกดที่ View Image ก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะครับนี่คือตรงนี้เท่านั้นเองนะครับผมกดผิดขออภัยนะครับ ใส่รูปแบรนด์ได้ไหมคะก็ถ้าจะเป็นรูปเป็นหลังขาวก็ได้นะเออผมว่าไม่น่าผิด ลองดูก็ได้พอดีเพิ่งมาใหม่ <laughs> ผมไม่รู้ว่าว่าว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับแต่คิดว่าไม่น่าติดอะไรนะครับลองดูลองดู
ครับหากชอบคลิปของผมนะครับยังไงเนี่ยกดลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นการ donate นะครับเลี้ยงกาแฟผมแค่คนละหนึ่งแก้วเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยถ้าไม่สะดวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับให้กับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยครับยังไงวันนี้เนี่ยลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม P'Friend Train Lazada นะครับฝากติดตามช่อง YouTube P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับขอบคุณครับ